อ่า
เพราะผมเองผมไม่ไม่ได้เป็นหมอคุณต้องเข้าใจว่าผมปฏิญาณว่าผมไม่ได้เป็นหมออย่างเข้ามาหาผม อ่ะอย่างคุณคุณมาหาผมบอก ผมปวดขาครับ ผมปวดขาผมไม่ได้ซักประวัติหรอกว่าคุณปวดขามาเพราะอะไร
รักษาเลย
รักษาโดยการที่เอาเรามียานี้นะ ถ้ากินหายก็หายเพราะว่าคนบางคนเนี่ย
ยา
รักษาด้วยยานี้ก็หายบางคนรักษาด้วยยานี้ก็ไม่หายเพราะกรรมกรรมของคนมันต่างกรรมต่างวาระกัน
อืม อืม
หลังจากนั้นผมไม่รู้เรื่องอะไรอีก
แต่เขาบอกว่าแม่เขาเนี่ยมีหมอรักษาอยู่ที่นั่นนะครับคือให้กินยาหม้อแล้วก็ให้ฉีดยาด้วย
คือคือใครจะพูดอะไรก็ได้ แล้วความจริงน่ะที่คนอื่นพูดใครจะมาด่าผมพูดอย่างโน้นอย่างนี้ก็ได้แต่ความจริงมันคืออะไรก็คือความจริงก็คืออย่างนั้นซึ่งผมเองเมื่อผมปฏิญาณว่าผมไม่รู้เรื่องเพราะผม ไม่ได้มารักษา เมื่อผมไม่ได้มารักษาแล้วก็อย่ามากล่าวว่าผมรักษารักษา
อืม
แล้วก็หาพยานหลักฐานมาว่าผมรักษาไหม
อืม
อ่าเพราะว่าผมเองผมผมก็มีพยานหลักฐานว่าผมจัดงานศพอยู่หลมผมวิ่งโน่นวิ่งนี่อยู่ ผมก็เคยผมก็ถามคำถามนี้กับ ทางสาธารณสุขว่า ถ้าแม่คุณตายอยู่คุณมีกระจิตกระใจที่จะรักษาใครไหม ซึ่งเรื่องนี้เนี่ย ผมบอกผมไม่รักษา
อืม
อืม
ก็ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้รักษาทางฝั่งของแม่คุณแพรถูกไหม
เรื่องราวเหล่านี้มัน ใช่ผมไม่รักษาเขา แล้วผมก็ไม่รู้เรื่องว่าเขาเป็นอะไรต่ออะไรนั้นผมไม่รู้เรื่อง
อืม แต่ว่าที่เขาไปแต่ที่เขาไปที่เนี่ยเขายืนว่าเขาไปเพื่อรักษานะฮะ
คุณ ใช่ เขามาเพื่อรักษาแต่แม่ผมตาย จังหวะที่แม่ผมตายจังหวะที่ผมยุ่งในงานศพของแม่
แม่แม่อาจารย์เสียขออนุญาตเสียเสียเมื่อไหร่ฮะเนี่ย
เออผมจำไม่ได้
ช่วงนั้นแหละช่วงใกล้ๆกันนี้
ช่วยใกล้ๆกันนี่แหละครับ
สี่สี่เดือน
สี่เดือนที่แล้ว
เอาเอาธรรมาเอาตอนเนี้ย พระทำอะไรอยู่ตอนเนี้ยคือหมายความว่าช่วยรักษาไหมฮะ
ตอนนี้ก็กำลังพูดกับโยมอยู่
โอ้ ใช่
ปัจจุบันลักษณะ
ใช่
ปัจจุบันนะทำกลางคืนอยู่ที่ไหนก็ได้ถามไปอีกสิ
หมาย หมาย หมายถึงว่าตอนนี้พระคือหมายความว่าที่พระอยู่ที่แห่งนี้เนี่ย
คืนอยู่ที่ไหน นะ
ร่วมกับทางฝั่งของอาจารย์พรชัยเนี่ยพระบุญเลิศเนี่ยช่วยอาจารย์พรชัยก็ทำอะไรบ้าง
กิจวัตรแต่ละวันอาตมาไม่ได้ช่วยเหลืออะไรกันแล้วอยู่คนละที่
อ่า
อาตมาไป พักอยู่ที่นู่นที่นี่ หลายปีแล้วแต่ก็เวียนไปเวียนมาทุกวันหรือ
อาจารย์อาจารย์อยู่วัดไหนครับ
เวียนไปเวียนมาตามที่มีกิจที่จะได้พบกันแต่ปัจจุบันเนี้ย อาตมาก็ไปอยู่ห่างจากตรงที่ว่าเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลแล้วก็ไปบิณฑบาตเช้ามาก็จะมาฉันที่ที่เรากำลังพูดคุยกัน
อืม
อาอาอาจารย์โดนไปกี่เข็มอะอาจารย์อ่ะ
นี่แหละ แต่ตาม
อาจารย์เคยฉีดไหม
อาตมา
ใช่
สองร้อยอัพ
สองร้อยเข็มอัพ
สองร้อยเข็ม
สองร้อยอัพ
โอ้โห
สองร้อยเข็มที่ฉีดนะฮะ
ฉีดทุกวันเลยเหรอเนี่ย
มากกว่าไม่ใช่ทุกวัน
ไม่ทุกวัน
ใช้เวลายาวนานมาก
ทุกวันนี้ยังฉีดอยู่
กินก็นับไม่ถ้วน ถ้าโยมรู้ว่าประวัติสมาป่วยเป็นโรคอะไรอะไรบ้างเนี่ย
อืม
โยมก็จะทึ่งเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
อาตมาป่วยเป็นอะไรอ่ะ
เหมือนผีเดินได้โยม
อุ้ยตายแล้ว
อ้าว
ความจำก็เสื่อมน้ำมูกไหลผ้าขนหนู แปดนิ้วคูณแปดนิ้วเนี่ยเปียกหมดเลยมันไหลออกมาเหมือนน้ำฝน
โอ้แปดนิ้วแปดนิ้วเลย
อ่ะแปดคูณแปดเนี่ยเปียกเปียกหมดเลยวันหนึ่งเนี่ยมันไหลออกมาเหมือนน้ำฝนแล้วก็ภูมิแพ้ ทอนซิลอักเสบ
อืม
ไซนัสสามจุดตรงแก้มซ้ายขวาเนี่ยตรงโหนกแก้มเนี่ยแล้วก็หน้าผาก
อืม
เป็นโพรงไซนัสอักเสบ
แล้วตอนนี้ดีขึ้นหมดทุกอย่าง
แล้วก็ ตอนนี้จะมาก็คิดว่ามันหายแล้วนะ โยม หมอที่ดีคือใครโยมรู้ไหม
ไม่รู้
การตรวจการตรวจไม่ใช่เป็นการรักษาโยมรู้ไหม
เหรอ
เอาเวลานี้หมอหลายคนรู้แล้วว่าการตรวจยังไม่ใช่เป็นการรักษา
แล้วเป็นอะไรครับ
นายแพทย์สารนายแพทย์สายใจยอดสิงห์เขาบอกว่าคุณดูแลสุขภาพถูกหลักอนามัยเนี่ยนั่นคือการรักษาที่ถูกต้องแล้วการตรวจไม่ใช่เป็นการรักษาแต่เพื่อให้รู้ว่าจะเป็นอะไรแต่ถ้ามัน
อ๋อ ครับ อืม
เราดูแลสุขภาพมาดีอ่ะบริหารทั้งอิริยาบถสัปปายะอาหารสัปปายะอุตุสัปปายะ
อืม
ธรรมะสัปปายะ
อ
บุคืคลสัปปายะสัปปายะทั้งเจ็ดได้มาเนี่ย
ม
เราได้รักษาแล้วเรารักษาตั้งแต่เบื้องต้นโดยการล้างพิษที่ฉีดไปสองร้อยอัพ
ไม่แล้วเดี๋ยวก่อนนะอาจารย์แล้วอาจารย์เล่าให้ฟังเนี่ยทำไมอาจารย์ไม่ให้ หมอพรชัยมาคุยอะผมจะได้ถามหมอพรชัย แล้วแล้วแล้วอาจารย์มาพูดเรื่องนี้คือหมายความว่าอาจารย์
ก็ โยม โยมฟังอะไรโยมฟัง ฟังกันนะ แกถูกเหล็กหล่นใส่หัวเหล็กน้ำหนักตั้งเป็นร้อยกิโลเวลาแกพูดอ่ะมันอึกอึกอักมันอึกอึกอักอัก
อ๋อ
มันก็สื่อแล้วมันไม่ชัดแต่เรื่องเนี้ยทำไมรู้เหตุการณ์หมดก็เลยเอามาสื่อให้เข้าใจไม่ใช่เอามาปกป้องโยมฟังอาตมาน่ะโยมเข้าใจง่ายกว่าฟังอาจารย์พรชัยหรือเปล่าในเรื่องฉีดเนี่ย
อ๋อ โอ้เขาเข้าใจแน่ มากมากเลยแล้ววันนี้อาจารย์ฉีดไปยังครับ
นะแล้ว ในเมื่อมันเมื่อมีการเข้าใจที่ง่ายกว่าโยมจะไปใช้ของที่เข้าใจยากตอนนี้แกป่วยแกก็บอกแล้ว
อืม
อืมเอางี้ดีกว่าพระเอ่อตอนนี้แม่ของทางคุณแพรเนี่ยเขาไปหาไปรักษาที่นั่นน่ะแล้วเขาตายขึ้นมาตอนนี้
อืม อืม
พระอาจารย์ทราบไหม
อาตมาเนี่ยรู้เผินๆนิดเดียวไม่รู้อะไรมากเลยเพราะอะไร
อ้าว ก็เนี่ยผมถึงจะได้ถามทางฝั่งของตัว
นั่นแหละโยมตรงนี้โยมจะต้องไปพูดกับอาจารย์พรชัยแล้วไปเลยนะอ่าไปพูดกับอาจารย์พรชัยได้เลย
คุณพรชัยเขาไง เออ
อืม
ไอไอที่อาจารย์บอกมาเนี่ยคือพอกลั่นเสร็จแล้วเนี่ยก็คือเอามาใช้ฉีดผสมกับน้ำเกลือและฉีดเข้าเส้นเลือดดำถูกไหม
ตัวตัวนี้ยังไม่ได้ตัวที่เริ่มแรกจริงๆเนี่ย แล้ว ตอนเนี้ย เอานะตอนนี้หรือตอน
เอาตอนเนี้
ตอนเริ่มทำ
เอาเอาตอนนี้ที่ว่าที่ว่าที่ว่ารักษากันอยู่เนี่ยก็คือรักษาพระรักษาอะไรเนี่ยก็คือ
ยตอนเนี้ย
อ่าถูก
อ่าเอามาฉีดถูกไหม
ถูกต้อง ถูกถูกต้อง
อ่ะโอเค
แล้วมันพุทธกาลตรงไหนแต่ก่อนเขาไม่มีเข็มนี่สมัยก่อนอ่ะ
อ่า
แล้วแล้วสมัยก่อนเขา
ผม ผมถามคนที่พูดหน่อยนะครับว่า
อืม
หมอชีวกผ่าตัดคุณรู้ได้ยังไงว่าหมอชีวกไม่มีมีดผ่าตัด
ผมไม่รู้ผมไม่ได้เกิดสมัยนั้นอ่ะแต่ผม
อ้าวก็ในเมื่อในเมื่อไม่รู้อย่าด่วนสรุป
อ๋อรีบผม
ว่ามันไม่มี
ผมสรุปเร็วไปใช่ไหม
แล้วก็ผมถามหน่อยว่า ในครั้งนู้นเนี่ยเหล้าเขากันเนี่ย คุณคิดว่าเครื่องกลั่นเหล้าจะมีไหม
อืม ไม่ไม่เขาก็มีวิธีของเขาแต่มันไม่ได้ฉีดเข้าเส้นเนี่ย
อ่ะ ไอ้ทีนี้มันไม่ได้เป็นประเด็น
อ่า
แต่แต่จริงต่างๆเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย ที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย เราคุยกันอย่างเงี้ยมันเหมือนเถียงกันเนาะ
ไม่ไม่อย่างนี้อาจารย์ไม่ต้องเถียงกับผมหรอกคืออย่างนี้อาจารย์พร้อมไหมเดี๋ยวผมไปหาอาจารย์ดีกว่าเพราะว่าเรื่องอาจารย์น่าจะเป็นมหากาพย์ยาวพอสมควรเหมือนกันและเดี๋ยวผมจะได้ทำความเข้าใจในหลายๆเรื่องกับอาจารย์ด้วยอ่ะ
อืม อืม
โอเคโอเค
อาจารย์พร้อมไหม
โอเคนะอ่ะประมาณนี้นะอาจารย์นะ
โอเคครับ อ่ะ
อ่ะโอเคอาจารย์อยากจะพูดอีกไหมประมาณนี้เนาะ
ครับ ครับโอเคครับ
โอเคขอบคุณสำหรับหลักฐานทั้งหมดนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
เรียบร้อย
หนักหนัก หนัก
เรียบร้อยเรียบร้อยครับ
หนักมากหนักมาก